สวัสดีครับ ผมจะมาให้ความรู้ แนะนำ การคำนวณวิธีการใช้มูลค่าในกรมธรรม์ในช่องแรกคือมูลค่าเวนคืนเงินสดนะครับ การเวนคืนเงินสดคือผู้เอาประกันเขาอยากจะเลิกสัญญา เขาขอเงินคืนเขาจะคืนได้เท่ามูลค่าในตาราง นะครับตามตัวอย่างนะครับฝั่งซ้ายมือคือสิ้นปีหมายความว่าครบ12เดือนแล้วนะครบ24เดือนแล้วนะครบ36เดือนแล้วนะ ครบเขาบอกสิ้นปีที่2หมายความว่าครบ24เดือนแล้วสิ้นปีที่3ก็หมายความว่าครบ36เดือนแล้วสิ้นปีที่5ก็หมายความว่าครบ60เดือนแล้วนะครับ สูตรการคำนวณเบื้องต้นนะมารู้วิธีการคำนวณก่อนยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าสิ้นปีที่4มีมูลค่าอยู่ที่89คือตรงนี้ต่อ 1,000 ต่อ 1,000 ต่อ 1,000 สูตรการคำนวณนะหากทุนประกัน 100,000 100,000 มูลค่า89ก็คูณด้วย89หารด้วย 1,000 เพราะ ในกรมธรรม์เขาบอกว่าต่อทุนประกัน 1,000 ดังนั้นการคำนวณตั้ง 100,000 ไว้นะครับคูณด้วย89หาร 1,000 เพราะฉะนั้นปีที่4สิ้นปีที่4เวนคืนได้ 8,900 บาทเป็นต้นแต่ประเด็นกรณีที่ มันไม่ใช่ แค่สิ้นปีล่ะ มันเป็น1ปีอ่ะโทษที4ปีกับ5เดือนล่ะ3ปีกับ6เดือนล่ะคำนวณยังไง เบื้องต้นเราต้องนับกรมธรรม์เป็นก่อนนะนับอายุเป็นก่อน สัญญาเล่มนี้ตามตัวอย่างนะเริ่มต้น4เมษายน 2536การนับกรมธรรม์นะครับ จะนับอายุ1ปีต่อเมื่อ3เดือน4ปี37ในปีที่1นะปี37แล้วก็38ปีที่2 39ปีที่3หมายความว่า3เดือน4ปี39การนับอายุต้องถึงวันต้องก่อนวันเริ่มสัญญา1วันนะครับ เพราะฉะนั้นครบ3ปีก็คือ3เดือน4ปี39ดังนั้นถ้ากรณีเขาเวนคืนเมื่อปีที่3ก็ใช้สูตรนี้แหละครับ 100,000 คูณ51หาร 1,000 นั่นคือคำตอบแต่บังเอิญในสัญญาเขาบอกว่า เขาอะนะครับ เขาอะมาเวนคืนวันที่4ตุลา2539อ้าวการนับนะครับนับอย่างนี้นะ เมษานับมาจากพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลา นะครับ เป็นนั้นว่ากรมธรรม์เล่มนี้มัน3ปี กับ6เดือน การนับ3ปีกับ6เดือน3ปีเรานับไปแล้วเดือนก็นับล่วงหน้าไป ดังนั้นการคำนวณมันไม่ใช่3ปีแล้วนะครับมันเป็น3ปีกับ6เดือนเป็นนั้นว่าไม่ใช่4ปีไม่ใช่3ปี เพราะฉะนั้นจึงต้องเฉลี่ยสูตรนะครับให้สูตรนะให้ตั้งปีที่4ไว้ พูดง่ายๆตั้งปีที่มันล้ำไว้สูตรนะตั้ง ปี ล้ำ ลบปี ปัจจุบัน หารด้วย12เพราะต้องเฉลี่ย และก็คูณด้วยเดือนที่ล้ำ และก็บวกด้วยปีปัจจุบัน ครับมันก็จะได้คำตอบมามาดูนะผมจะคำนวณให้ดูนะครับ ตอนนี้อายุกรมธรรม์3ปีกับ6เดือน ปีที่4คือเลข89เลข89มันล้ำไปปี89ตามสูตรนะปีล้ำตั้งเลยนะปีปัจจุบันคือเลข51ผมก็ลบด้วย51สูตรผมบอกว่าให้ตั้ง89ลบด้วย51ตั้งปีล้ำลบด้วยปีปัจจุบันได้38นะครับหลังจากนั้นให้เฉลี่ยผมบอกให้หารด้วย12นะครับตามสูตรบอกหาร12ผมก็หาร12มันได้คำตอบที่ 3.167 นะครับ 3.167 แต่บางตัวอาจ จะกดออกมาเป็น 31.6666 นะครับแต่ตอนนี้เขา ให้มาเป็น167เลยก็ไม่เป็นไรทีนี้เราหาร12แล้วนะครับ เราหาร12แล้ว นะครับก็ให้คูณด้วยเดือนที่มันล้ำ นั่นก็คือ6เดือนคูณด้วย6คูณด้วย6นะครับมันก็จะได้19แล้วบวกด้วยปีปัจจุบันเนี่ย51เนี่ยโทษที51นะ51นะครับ คูมาบวกด้วย51ก็บวก51เท่ากับ70เท่ากับว่าตัวเลขอยู่ในตารางนี้นะครับอยู่ระหว่างเลข3กับเลข4จะเป็นเลข70ก็เอาไปเข้าสูตรเลยครับเขาบอกทุนประกัน 100,000 เราก็ตั้ง 100,000 ไว้ คูณด้วย70หารด้วย 1,000 คำตอบคือ 7,000 ครับอันนี้ถูกต้องครับ สูตร ตั้ง ปีที่ล้ำไว้ คือเลข 89 ลบด้วยปีปัจจุบัน หารด้วย 12 คูณด้วยเดือนที่ล้ำ บวกด้วยปีปัจจุบัน ได้เลขอะไรจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางนี้ กึ่งกลางปีนั้นๆ มากไป ผิดน้อยไปผิดต้องอยู่กลางเท่านั้น ง่ายๆครับ สูตรนี้ไม่ยากเลย นะครับ ขอบคุณครับ